มาดูฝั่งตรงข้ามนะคะ อุ้ย เขาเริ่มปลูกยูคาแล้ว ดูต้นยูคาสิ น่าจะเริ่มปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ดูต้นยูคาเขายังเล็กอยู่เลย ว้าว ป้าเดินไปดูข้างล่าง เราจะไปดู เขาเรียกสายอะไรนะ ทางน้ำ ไปดูคลอง ไปดูคลองของสุดของต้นยูคาของเราสุดคลองนะ มันจะมีเส้นตรงกลางเป็นคลองที่ว่าตรงไปเลย
ส่วนนี้เราจะต้องทำการตัดกิ่งก่อนนะคะ ตัดกิ่งเสร็จแล้วเราก็จะใส่ปุ๋ยขี้วัวกันค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี้จะเป็นตอที่ 3 นะคะ ลูกมันก็จะขึ้นมาเยอะเลยค่ะ เราจะต้องมาทำการตัดแต่งกิ่งออกให้เหลือแค่ประมาณ 2 ต้นถึง 3 ต้นนะคะ เพื่อให้เขาเจริญเติบโตนั่นเองค่ะ
ต้นเล็กๆ เราก็ตัดไปขายได้ไหม ก็ได้เยอะอยู่นะ ตัดต้นเล็กๆ ไปเนาะ เหมือนกับแต่ง พอเราแต่งเราก็ตัดเอาต้นแบบนี้ไปนี่ เหลือแต่ต้นใหญ่ๆ ไว้
เราจะพาชมรอบๆ สวนยูคาเลยค่ะ เราจะพาไปดูคลองหวายนะคะ ซึ่งข้างหน้าติดถนน ข้างหลังจะติดเป็นคลองหวายค่ะ เราจะไปดูพื้นที่ว่าพอจะถากถาง แล้วก็จะปลูกต้นยางนาได้หรือเปล่าค่ะ ยางนาเราเตรียมซื้อมาแล้วนะ
ต้นลำใหญ่ๆ เลย ต้นลำใหญ่ๆ เลย ฝั่งนี้ด้วย ว้าว บรรยากาศเย็นมากเลย หนาวด้วย เราจะเดินไปดูคลอง เพราะว่าข้างหน้ามันติดถนนเนาะ ข้างหลังมันจะติดกับคลอง ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ คลองอะไรนะ เออ คลองหวาย คลองหวาย เส้นขนานมันจะอยู่ตรงคลองหวาย มันจะมีคลองผ่า น่าจะเป็นคลองนี้ละมั้งเนาะ ลึกๆ หน่อย เป็นเส้นชายแดน ผ่าลงไปถึงคลองข้างหลังอีก คลองข้างหลังจะไปดูว่าจะปลูกยางนาได้ไหม เราจะลงยางนาสักกี่ต้นดี ปลูกเป็นฐานยางนาเพื่อไม่ให้ดินมันสไลด์ลง ว้าว นี่เป็นปุ๋ยชั้นดี ไม่มีน้ำนะ
ไม่มีน้ำ
เพราะว่าไม่ใช่หน้าฝนไงลูก
เฮ้ย เจอต้นอ้อย
มันก็จะมีแค่ต้น เขาเรียกต้นอะไรอะ ขาวๆ แบบนี้
ต้นป่าพง
ต้นป่าพง เออ
อันนี้ต้นอ้อย
วันนี้พาเข้าป่า ดูป่า <laughs> วันนี้พาเข้าป่า ว้าว ดอกสวยมากเลย โอ้ เข้าป่าทีนึงก็แสบเลย นี่เราจะเดินออกจาก
จบ EP นี้เพียงเท่านี้จ้า EP หน้าเราจะพาไปดู
สวนของเราแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูสวนข้างหน้าสวนข้างหน้านี่เขาปลูก
ต้นยางนาใกล้ๆสวนของเรานะคะ